แล้วนี่
เอ้ยไม่เห็นแล้วเขาเปิดไฟกระพริบอยู่
จะบ้าแล้วยังไม่ต่อประกันมาชนสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวก็ทะเลาะกันตาย
พี่เกือบชนหน้าอกแน่
โอ้ยนะพ่อก็หยอกแม่
เซ็ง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 
พอแล้วลายพอแล้วมันจะเซ็งอะไรทั้งวันเลยเนี่ย
เอาฟังเป็นเซ็งนู่ใครจะเซ็งหลาน
เซ็งเขาเซ็ง
ไม่ใช่ก็มันหายได้หายดีหายทุกวันไม่รู้จะเอาไปทำอะไรของมันไอ้โรคจิตเว้ย
พออ่ะบนนี่ใช่ไหมอ่ะซื้อมาให้ใหม่ละ
โอ้ย
นี่ตกลงเกงในบัวลายหายจริงเหรอ
ใช่สิพี่โหน่งหายนะวันละตัววันละตัวเลยอ่ะ
อุ้ยตายแล้ว
หมดเกลี้ยงเลยไม่มีใส่แล้ว
พี่บัวลอยไปตากไว้ไหนป่าถึงหายอ่ะ
บ้าใครเขาจะตากสุ่มสี่สุ่มห้าตากในห้องพี่ก็ไม่ตากหรอกพี่ตากไว้ตรงระเบียงข้างบน
โอ้โห
พี่สงสัยนะว่าต้องเป็นไอ้พวกโรคจิตแน่เลยที่มาสอยไปอ่ะแต่ถ้าพี่จับได้นะมันจะหั่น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 แล้วก็ทิ้งลงส้วมเลย
พอแล้วมั้ง
หมดเลยเนี่ย
บ่นอยู่ได้พร่ำเพรื่อก็ซื้อมาใช้แล้วนี่ไงซื้อมาให้แล้วนี่ไง
แหมก็ไอ้7-8 ตัวที่หายไปเนี่ยฉันใส่เรียนมาตั้งแต่สมัยป.4 มันก็รู้สึกผูกพันเสียดายสวยก็สวยลูกไม้เนี่ยนะลายเต็มตัวเลยนิ่มก็นิ่มโอ้แล้วที่สำคัญเนี่ยนะลายหมีภูสีเหลืองทั้งตัวเลย
พอแล้วพอแล้ว
อยากเป็นหมีภู
พูดมากหมีภูยุ่ยหมดแล้วตัวนี้เมียพี่ก็ปากมาพูดพูดอะไรก็พูดไม่ค่อยหยุดไม่รู้จำมาใครมาพูดเออแปลกนะที่บ้านนี่ก็ไม่มีใครพูดมากขนาดนี้มีคนเดียวแพทย์ไปยังไงก็ไม่รู้
น่าจะมีสองคนนะ
เนี่ยอีกหน่อยก็ต้องมีตัวโปรดดูสิซื้อมาเป็นโหล
เอ๊มันน่าจะเป็นไอ้ทรงนะ ที่ขโมยกกนของบัวไหลไป ไอ้นี่มันเลวมันชั่วจริงๆอยู่หอเดียวกันมันทำได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> ไม่มีทางรอดแน่ไอ้ทรง <laughs> ต้องหาหลักฐานแล้วก็มัดตัวมันจับตัวมันได้เราต้องไล่มันออกจากหอ <laughs> เหรอ ช่วยเลย <laughs> ยังไม่มาช่วยกูแกอีก
เอ๊ะทำไมวันนี้มันวังเวงเงี้ย
เฮ้ยพี่เท่ง นี่ถามจริงเหอะ ซอยเรานี่ทนายอยู่เยอะ
ทำไมอ่ะ
ศาลเต็มไปหมดมีทุกบ้านเลย
พี่
แล้วจะขึ้นไปยังไงวะน่ะตัวเล็กเหรอ อ้าวมองอะไรอ่ะพี่เท่ง โอ้ยสายตายาวขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไรจะมาทีแล้ว
รอใครเนี่ย
หมออาร์ตพ่อของเจ้าเอ
อ๋อพ่อเอเหรอ
เออโอ้เดินตัวปิวๆมาแล้ว
ปิวไหนแล้วมันอ้วนขนาดนั้นอะ
หมออาร์ตเปล่าครับเนี่ย
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณคือ พ่อของเพื่อนลูกผมใช่ไหมครับ
ครับผม ผมเป็นคนโทรหาหมอนี่แหละครับ
อ๋อครับ ลูกเอไม่น่าโกหกผมเลยนะครับที่บอกว่าจะมาเที่ยวทะเลเนี่ย นี่จะมาสอบซ่อมต้องไปบอกกัน
อย่าไปว่าแกกันเลยครับผมนะฮะเด็กรุ่นนี้นะครับผมว่ารับแกกลับบ้านดีกว่านะครับผม
ถูกต้องครับ
ใครบอกแล้วครับว่าผมจะมารับลูกเอกลับบ้าน ผมว่านะผมว่าจะรอให้ลูกเอเนี่ยสอบซ่อมให้เสร็จซะก่อน แล้วผมค่อยมารับ ไอ้ที่ผมบอกอย่างนี้ไม่ใช่ว่าผมไม่รักลูกผมนะครับ
ครับ
แต่ผมเข้าใจนิสัยลูกของผม แกเป็นคนที่ทำอะไรแล้วจริงจังจริงใจแล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะครับ
จริงจังกับชีวิต
ผมก็เลยอยากตามใจแกสักพักนะครับ
โอ้โห ไอ้ บ้านที่อยู่มันก็แออัดยัดเยียดนะพี่นะ <laughs> แล้วไอ้น้ำไฟผมก็ไม่ใช่ใช้ฟรีนะครับผมก็ต้องเสีย <laughs> นี่2 วันก็จะมาตัดไฟแล้ว <laughs> ไม่รู้จะเอาเงินไหนจ่ายกันเลยผม
ปกติก็ไม่มีกินเลย
แน่ นึกว่าอะไร
โอ้โห
เอางี้ไหมครับ
ครับ
ผมฝากให้คุณดูแลลูกผมเนี่ยตลอดการสอบซ่อมเลย
โอ้โห
ผมเนี่ยนะครับ มีค่าใช้จ่ายให้ครับ
10,000
อะไร
เด็กมันเลี้ยงง่ายครับผม
รู้ด้วย
ขอบคุณมากเลยครับผม
อะไรพี่
ให้เงินตั้ง10,000เฮ้ยไอ้โอ้
คุณครับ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  คุณครับ คุณครับคุณครับ
เอียดออกรถเอียด
คุณฟังผมก่อนครับ
ผมจะดูแลอย่างดีนะครับ
ครับครับดีครับดีครับดีครับแต่ที่สำคัญนะครับ
ว่า
ไม่ทราบว่าคุณรู้จักเด็กที่ชื่อเกลี้ยงหรือเปล่าครับ
โอ้ยผมมารู้จักมักคุ้นกันมากเลยครับผม
อย่างนั้นก็ดีเลยครับ ผมอะนะไม่อยากให้ลูกผมเนี่ยไปคบกับไอเด็กที่ชื่อเกลี้ยง โอ้โหได้ข่าวมาว่าเกเรสารพัดเลย ยิ่งพ่อของมันนะครับที่ชื่อเท่งนะครับ โอ้โหเลวยิ่งกว่าลูกของมันอีก โอ้โหกันทางมองกินแมวโอ้โหสารพัดเลยครับเลว
10,000 10,000ไม่เอาได้วะ
เฮ้ย
กินแมวเนี่ย ไหนบอกจะรู้แค่2 คนไง
บอกแค่จุ๊บตานะเนี่ยเขาไปเอาจากไหนมาเนี่ย
พูดทำไมเนี่ย
ก็นิดเดียว
นิดเดียวใช่ไหม
พี่กินกี่ตัวล่ะ
คนละครึ่งตัวแหละ
นี่เจ้าเกี้ยง ไอเอมันนั่งอยู่งั้นนานหรือยัง
ก็ตั้งแต่ปู่จุดธูปนั่นแหละ
เลอ เอาเฮ้ยเฮ้ย ร้อน โอ้โห แปลก เอาเฮ้ยอะไรเนี่ย
ย
าพิษหรือเปล่า
ยาหอยเอมัน
เฮ้ย ยมพิษแน่ๆแล้วมันเปรี้ยวๆเอ็งเอามาจากไหนเนี่ย
ออกมาจากในกระเป๋าของเอ
เอ้าแล้วเอ็งมีสิทธิ์อะไรไปค้นกระเป๋ามันน่ะ
เออคือ
โอ้เอ็งนี่นิสัยไม่เคยเปลี่ยนนะแล้วไปค้นกระเป๋ามันเพื่อนลูกนะฮะ
เอา
นี่ยาอย่างเดียวเลยนี่ นั่นโอ้โห
ก็เนี่ยก็จะออกมาให้ดู
ท่าทางไม่ได้เห็นว่าจะเอาออกมาให้ดูเลย
ปู่พ่อนี่อย่าเพิ่งทะเลาะกันเลย
ก็มันนิสัยไม่ทิ้ง
พ่อนี่ พ่อ พอเหอะนะ ห่วงทางนู้นก่อนดีกว่าดูดิ หนูเป็นห่วงมันนะพ่อหนูกลัวมันจะคิดสั้นนะดูดิเผลอแป๊บเดียวก็เอายาพิษเนี่ย พกในกระเป๋าซะแล้วอ่ะ
อะไรถอนหายใจเหรอเนี่ย
ไม่อยากให้มันคิดสั้นนะดิ
ทำไม
นั่นดิ
ถ้าเกิดมันคิดสั้นขึ้นมานะ มันต้องเกิดอะไรบางอย่างในบ้านของเราพ่อกลัว
อ๋อกลัวพ่อเขาจะว่า
ถ้างั้นก็ต้องกลัวแม่เขาเสียใจใช่ไหมพ่อ
โอ้โหคนละเรื่องเลย
กลัวอะไร
กลัวผี
โถ่เอ้ยนึกว่าเป็นห่วงมัน เอาเฮ้ยยา
เอ้า
เอา
เฮ้ยพ่อไปกินทำไมน่ะ
ปูข้างมา
ไปแล้วไปแล้วไปดีไปดี
ไม่ใช่ยาพิษ
อะไรอ่ะ
วิตามินซี
วิตามินซี
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
โอ้ โอ้ ด้วยความยากลำบาก
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ทรงมันทำอะไรวะ ว้าว หลักฐานทนโทษ อ้าวไอ้นี่ไอ้โรคจิตนี่วะเจอแน่ไอ้ทรงมึง <laughs>
พี่โหน่ง
โอ้ยรถไอ้บ้า
แล้วดึกดื่นมาทำอะไรเนี่ยพี่โหน่ง
เอ้ามาทำอะไรนี่ไงไม่เห็นเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยพระสอยสอยเนี่ย
ชัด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 เลยนี่พี่โหน่ง มาสอยกนสาวเลยพี่เฮ้ยไอ้โรคจิตไอ้จิตโรคไอ้โรคจิต
โอ้ยไอ้รถเดี๋ยวก่อนฟังก่อนดิ ไอ้คนที่สอยมันคือไอ้ทรง
ฮะ
ไอ้ทรงมันแอบมาสอยกกนของบัวไล
สอยกกนบัวอะไร
เออ
ไอ้ซองบ้าไอ้โรคจิต ครับ มันสอยหมดเลยใช่ไหมพี่
มันก็สอยเกลี้ยงเลยแหละ
ทำไมมันไม่เหลือไม่ให้ล้นสอยบ้างเลยเนี่ย
เอาไอ้นี่โรคจิตเหมือนกันนะเราอ่ะ
มันของรักของหวง
นึกว่าจะด่ามัน <laughs> นี่ไอ้ล้น นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญเลย <laughs> ที่ไอ้ทรงมันทิ้งไว้เราต้องตามหาหลักฐานอีกมันต้องเหลืออีกหลายชิ้นเพื่อจะจับไอ้ทรง <laughs> ไล่มันออกจากหอนี้ <laughs> เป็นไงความคิดพี่
ดีๆพี่
มึง
แล้วมันต้องเริ่มจาก
เฮ้ยมันต้องหาหลักฐานอีก
เข้าไปข้างบนแล้ว
ไม่เข้ากูยืนหน้าบ้าน
ดัก
ดักมัน
เฮ้ย ลูกก็ไม่ใช่ลูกต้องมาเลี้ยงให้มีภาระอีก มันจะคุ้มหมื่นไหมเนี่ย โอ๊ยอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า อย่า อย่าคิดสั้นอย่าคิดสั้นขอร้องลุงกลัวผี
ลุงเดี๋ยว ใครคิดสั้นอะไรลุง
เอาตัวเองจะกระโดดมาเนี่ย
ผมทำลูกตะกร้อตกลงไปมองหาอยู่
เหรอ
ตกลงไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ลุงมันอาชีพเก่าอะหน่วยกู้ภัยอะเห็นอะไรมันน่าเกรงน่ากลัวก็จะเข้าช่วยแหละ และอย่างก็คือ เองจะมาเอาลูกตะกร้อแล้วจะเกิดพลาดร่วงขึ้นมาแล้วรู้ว่าระวังกันนะ โอ้
พักสักครู่แล้วกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าครับ KFC